เอาละครับผมนะครับคุณชายฟิวนั่นเองอ่า วันนี้เรามาเปิดซีรีส์ใหม่กันนั่นเองก็คือ Minecraft Series One Punch Man นั่นเองอ่าเพิ่งลง mod เสร็จเมื่อกลางวันนี้ตอนเย็นๆก็อัดละ ทดสอบเรียบร้อย งานนี้กล่องเริ่มต้นเราเปิดไว้พอขี้เกียจหาของ ไม่ค่อยมีเวลาด้วยแหละ นานๆทีจะมีเวลาอัดคลิปสักหน่อย เลยต้องเร่งนิดหนึ่ง จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาคนดู อ่ะโอ้ย เอฟ พี เอส เป็นไรวะเนี่ย อ่ะ ตอนนี้ก็เปิดซีรีส์ใหม่ที่เรียบร้อย เอ้ยบล็อกหญ้าเป็นอย่างนี้เหรอวะทำไมมัน เขียวๆแบบนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อ่ะ ข้างในก็เป็นแบบปกติ แต่ข้างนอกทำไมเป็นเขียวล้อมเต็มเลย เออก็ เคยเห็นอยู่ แต่ไม่รู้เพราะอะไร ทำไมเป็นแบบนี้ไม่รู้ อ่ะ แล้ววิธีคราฟของในซีรีส์นี้มันคราฟยังไง มีวิธีคราฟไหม เดี๋ยวขอดู mod กัน ลง mod มาแล้ว เออ นี่ วิธีใช้คืออะไรวะ ต้องดูปุ่ม อ่า ปึ๊บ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  เปิดวิธีคราฟยังไงอ่ะ เอ้า คราฟของไงวะ โอเค เดี๋ยว เอาไว้ part หน้าแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปลงหาลงใหม่ part นี้เอา ชีวิตรอดไปก่อน อันนี้ เฮ้ย ทำไมมันหิวเร็วจังวะ เดี๋ยวนะ ขอตั้ง game rule กัน อ่ะ ตายของไม่ตก แล้วก็อะไร normal จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ ตัวเกมนี้เป็นตัวเกมเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นั่นเอง ก็เลยไม่มีไอ้ที่ชาร์จตี มันก็ตีแบบปกติ นี่ เรียบร้อย อ่ะ แล้วต้องหาหินก่อน ตอนนี้ไม่มีเตาเผา เออ นี่ไงหิน อ่ะ คุณเลย มีไม้อยู่สองแท่งพอดี ก็จะได้ครับเป็น พี แอค หิน โอเค อันนี้ครับเป็นโต๊ะครับเลย อ่ะ part แรกก็เอาชีวิตรอดตามปกติ ปึ๊บ ปึ๊บ part หลังๆจะเป็นแบบ เริ่มเล่นละ <laughs> ใส่ชุด อันนู้นอันนี้อันนั้น อ่า มันมีโบลอสด้วยนะ โบลอส ไอตัวที่เป็นม็อบอะ เดี๋ยวได้สู้แน่นอน ไม่รู้ อี พี ไหนแหละ แต่อีกน่าจะยาว ท้ายๆซีรีส์เลย อันนี้เป็นซีรีส์สั้นๆไม่ยาวมาก น่าจะมีสัก สิบสอง ไม่ก็ยี่สิบสี่ตอน เดี๋ยวที่เราจะหาซีรีส์ใหม่อีก ใครมีอะไรแนะนำอยากให้ทำซีรีส์อะไร ก็พิมพ์มาได้เลยในคอมเมนต์ อย่างเช่นอะไร บีด โตเกียวกูล เอ่อ ถ้าแนะนำอะไรพวกนี้มาก็ ส่งแบบแปะ mod มาให้ด้วยก็ดีมาก เพราะหา mod ไม่ค่อยได้ ไม่รู้ว่าจะใช้ mod อะไรควบคู่ด้วย โตเกียวจริงๆจะเปิดเป็นโตเกียวกูลนะ ไม่ใช่ One Punch Man ไอ้นี่เพราะที่ไม่เอาเพราะว่ามัน เอ่อ ยังไงอะ มันไม่มีตัวแบบพวก พวก monster ไอ้ที่เป็นกูลคนอื่นมันไม่มี อันนี้ครับดาบกันแล้วกัน จึ๊บ ที่ตัดไม้ เสียงคลิกเมาส์ เสียงคีย์บอร์ดอาจดังนะ <laughs> ใช้ไมค์โน้ตบุ๊ก ไมค์ ไมค์ตัวหนักเอากลับบ้านไปละ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ที่ขุดดินยังไม่มี ได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวค่อย ขอหาทรัพยากรถ่านก่อน ตอนนี้ยังไม่มีถ่าน จริงๆจะสร้างเป็นบ้านเลยก็ได้นะ เพราะเราลงวัดไอ้นี่แหละ บ้านสำเร็จรูป แค่เอาบล็อกไปแปะ เอ๊ะ เดี๋ยวลองหาดูก่อน ถ้า ถ้า ถ้ามันช้าเกินไปก็เดี๋ยวค่อย ใช้มอดนั้นแล้วกัน อันนี้ก็ธรรมดาไปก่อน แต่ถ้าใช้มอดนั้นก็ต้องมาหาแร่อยู่ดีแหละ ไม่เจอถ่านเลยวะ เอาไม้เผาไปก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เปิดนั้น ปึ๊บ เอาหมู หมู หมู หาหมูเพิ่ม นี่นะ นี่ เฮ้ย นี่นี่ แม่งหมูไต่ต้นไม้ได้ด้วยอ่ะ เออ หมูแม่งยืนบนต้นไม้ ยืนบนใบไม้เลยดิเมื่อกี้ เออ เจ้า เจ้า สิบเอ็ดชิ้นเลยเหรอ แค่นี้ก็พอก่อนมั้ง เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยหมู่บ้านเหรอ เฮ้ยใช่ป่าวะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปดู ไปดู เฮ้ย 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 เจออะไรวะ เผา เผา เผาก่อน อาหารไม่มีแล้ว วิ่งไม่ได้ กิน เออ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยวค่อยไปดู เฮ้ย ใช่ถ่านปะวะ ไม่ใช่ หาถ่าน เราเนี่ยต้องการถ่าน ลงไปลึกกว่านี้อีกหน่อย ถ่านมันอยู่ไหนวะ ไม่เคยหายากขนาดนี้นะ ไม่เจอเลยหิน แร่สักก้อนไม่เจอเลย โอ้ขุดจนที่ขุดหินจะพังแล้ว ไปมองไม่เห็น ไปเนี่ยสุดแล้วนะ อ๋อ มองไม่เห็น ถ่านเอ้ย อยู่ไหน ขุดแถวนี้เอาก็ได้ ขุดแบบนี้มันจะช้าดิ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเซตนี้เสร็จก่อน โอ้นั่นเจอขวดอีก ครับที่ขุดเพิ่มเหมือนจะไม่พอ จึ๊บ ที่ขุดหิน อ่ะ โอ้ โอเค เกือบเกือบ ขุดตรงนี้เลย ขุดตรงใต้ เออ เฮ้ยทำไมมันโล่งจังวะ มันต้องมีแร่แซมอยู่บ้างนี่ เจอดินอีก โอ้ตาย เฮ้ยไม่มีว่ะ ลึกกว่านี้หน่อย ตรงนี้ได้ไหม อ่ะฟัง นี้ทานทานเอามาเถอะทาน เหล็กก็ได้ เขาไม่มีจะไปตัดไม้แล้วนะ เฮ้ยมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็น มืดตึ๊บ โอเคทางนี้บ้าง ล่างอีกหน่อยนะตรงนี้ล่าง อืม ฐานเอ้ยต้องออกมา ฮึบ ฮึบ ไม่มีว่ะมืดตึ๊บเลย ต้องใช้เทคนิคลับ ขุดแม่ง เจอลาวาไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เกิดแถวนี้แหละ เอ้า เอ้ยเจอกรวดอีก เอ้าเจอลาวาไม่เท่าไหร่เจอกรวด อืม อืม เฮ้ยเจอแล้วทาน นี่ไงสูตรนี้ใช้ได้ เอาไปลองทำตามกันดูแต่อย่าขุดลึกมากเดี๋ยวมันจะร่วงลาวา ขุดตื้นๆก็มีโอกาสนะบางบ่อมันก็อยู่ตื้น อ่าได้ถ่านละ ขุดให้หมดเลยกองนี้ ขุดช้าเหลือเกิน เริ่ม เวลสามแล้ว ขุดแร่จนเวลสาม อ่ะ โชคคราวนี้สร้างบ้านก่อนแล้วกันสั้นๆง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก โอเคประมาณนี้ ฮึบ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  โป๊ะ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  ถึงพื้นดิ ฮึบฮึบฮึบอ่าถึงแล้ว ทาน มันอยู่ตรงนู้นใช่ไหม กดดูแมปไงวะ กด E ไม่ใช่ เขากด C ซูม มันอะไรวะ เห็นริมริม อ๋อ minimap on ลัก auto แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเผาเผาหมูให้เสร็จก่อนนะ ไป จะมืดแล้วด้วย เย็นแล้วสิ เราไม่น่ารอดจากซอมบี้ได้นะตอนนี้ เฮ้ยได้อยู่มีดาบแล้ว แต่ถ้ามีบ้านจะดีกว่า เผาซิเผาเลย <laughs> อีกชิ้นแล้วกัน อ่ะให้ทานหมดให้ทาน ถ้าได้สักหกชิ้น ได้ไหมได้ไหม เออ เฮ้ยยังได้อีกเหรอทำไมถ่านหนึ่งก้อนเผาได้นานจังวะ เออ เร็วดิ พอแล้ว ไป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  โอ้มืด มืดแล้วมืดแล้ว เดี๋ยวนี้ใช่ไหม ไม่ผิดนะ ได้จากทางนี้ อืม นั่นไง ซอมบี้มาแล้ว หมูอะไรมันจะเกิดเยอะนะ จะบอกนะที่เราเห็น มันคือทราย โอ้ให้ตายซิ แม่งเอ้ยทะเลทราย เอาแล้ว อ่ะ รอดให้ได้ถึงเช้า คงต้องใช้มอดนั้นสร้างบ้านแล้ว ฮึบ ฮึบ creeper เฮ้ย เรืองแสงด้วยว่ะ อุ้ยอุ้ยแม่งเฮ้ย เออ เรียบร้อย creeper เรียก อ่ะ วิ่ง ตอนนี้เราต้องหาหมู่บ้านให้เจอ มันเป็นไอเนี้ย แพน แพน แพนต้องหาเจอดิ หรือทะเลทรายก็ได้ อะไรก็ได้ แมปช่วยหน่อย หมูอย่าเพิ่ง อาหารเดี๋ยวค่อย เฮ้ย อะไร อะไร อะไรเรืองแสง ลาวาเหรอ ลาวาจริงด้วย ดูในแมป หมู่บ้านอยู่ไหน ไม่อยากตี Enderman ตอนนี้ ดาบมันแรงไม่พอ หมู่บ้าน หมู่บ้าน โอ้ย ไอ้ยะเอ้ยแป๊บหนึ่งลืมใส่หูฟัง โอ้เสียง เสียงไม่น่าจะดีแน่นอน อ่ะโอ้ยเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอแป๊บรอแป๊บ อ่ะโอเคลดเสียงแป๊บ ใส่หูฟังแล้วมันดัง ซอมบี้ตีเหรอ เมื่อกี้ตีเหรอ เออไปต่อ เสียง Enderman warp อยู่ข้างหลัง เฮ้ย หมู่บ้านเอ๋ยออกมาเถอะ โอ้ยเหมือนมันตามโอ้มันตามแน่เลย เฮ้ยชิบหายแล้วเออ แม่งเอ้ย โดน Enderman ไล่ อ่ะไปทางนี้แล้วกัน เฮ้ยเราก็เดินไปทางนี้แล้วทำไม อ๋อเราวิ่งเลาะไปใช่ไหม น่าจะไปเจอทะเลทรายแล้วก็วิ่งเลาะไปนู่น หมู่บ้านแถวนี้มีเหรอวะ โอ้โหเสียงซอมบี้ เฮ้ยสัตว์ประหลาด ไอ้คาบุโตะเกิด คาบุโตะ ดูไปใกล้ๆคาบุโตะ creeper แม่งพุ่งมา เออระเบิดแม่ง ไปแล้ว ไม่น่าสู้คาบุโตะได้ โอ้ Deep Sea King ราชาทะเลลึก เจอแล้วสองตัวโอ๊ย เจอ sunflower ว่ะ พอไปแล้ว ไปแล้ว ก็จะจะ โอ๊ยโอ๊ย sunflower แม่งไม่มีหมู่บ้านแน่เลย หมู่บ้านขอสักเล็กๆก็ได้ไม่ต้องใหญ่ให้ได้นอนก็พอแล้ว เดินตายทำไมเลวีนิก อ๋อ ไป sunflower ใหญ่อย่างวะ แบบนี้เลโคซ่าเกิดแน่นอน อืมเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว ในที่สุด ก็เจอสักที ซอมบี้เหรอโอ้ย มันเหมือนปิงอ่ะ แม่ง เออ เอา เอฟ พี เอส ร่วงไง เขาเขียนว่า monster อะไรจะเกิดเยอะขนาดนั้นตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไอตัวนั้นเอ็ม ไอตัวปิกโกโล ไปแล้วไปแล้ว บ้านไหนมีเตียงวะ เข้าบ้านนี้ก่อน โอ้ยเจอเพชรเจอเกาะ สุดยอดสุดยอด บ้านนี้บ้านนี้ บ้านไหนมันมีเตียงไหมเนี่ย มันยังไม่มีเลยนะ มันไม่ใช่เวอร์ชันใหม่มันไม่มีเตียงโอ้แล้วมีหลุมอะไรตรงนี้ หลบก่อน อุ้ยแม่งพุ่งเข้ามาใส่หน้าเลย ถ้าจะรอจนเช้า รู้งี้ครับหาตีแกะก่อนดีกว่าเฮ้ยนั่นไงแกะ ไปลุยเลย เปิดประตูทิ้งไว้ด้วย แกะแกะแกะขอขนหน่อย แกะเอ้ย ได้แล้วได้แล้วเอ้ยร่วง โอ้ยชิบหายแล้ว เออมีทางขึ้นดีนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมีสองอันอีกอันหนึ่ง อีกอันเดียวนั่นไง แกะน้อยเอาขนมาเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยวิ่ง creeper เออ ไปไปไป นี่ นี่ข้างหลังนี่ โอ้โหซอมบี้ เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ครับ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 แปะแปะ เตียงเตียงเตียง ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนอนได้ไหมไม่ได้อีก เฮ้ยนี่ไง อืม ปิดประตูอ่ะ เพิ่งไปดูคลิปนั้นมา วิ่งเข้าไปนอนในเตียงของชาวบ้านแล้วไม่ปิดประตู creeper แม่งเดินเข้ามาตุ้ม เออ เออ เรียบร้อยเช้าแล้ว ในที่สุดเราก็ผ่านคืนนี้ไปได้สักที ซอมบี้ นี่นะนี่นะ หาง มีแอปเปิลด้วยอ่ะ เออแอปเปิลเก็บไว้ดีกว่า เผื่อทำแอปเปิลทอง เอ้ยแม่งยังอยู่อีก เฮ้ยแม่งตาม ปิโกโล ไปไปยังวะ นี่ไง ปิโกโลไปไหนแล้ววะ นี่ไงแม่งยังอยู่อีก ตีมันไม่เข้าแน่เลย มันจะตายได้ไหมเนี่ย เออเออ เฮ้ยอย่าขวาง เฮ้ยมันไม่ตีเรา ตีไหม ไม่ตี
お前はもう死んでいる。
เอ้า ทำไมวะ
何？
อ้อ โอ้ไม่ตี ทำไมเมื่อกี้มันไม่ตีอ่ะ เอ๊ะสร้างบ้านดีกว่า อ่ามันต้องใช้มอดมอดหนึ่งนะก็คือไอ้นี่เราต้องออกจากโหมดเต็มจอกันคลิปมันอาจหยุด เฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยว เฮ้ยเป็นไรเนี่ยอย่าบอกนะต้องเพลงโหมดหนึ่ง ดูสิ ที่เรา อันนี้ เอาไม่ได้ ใช่มันต้องมีดิ เนี่ย ไทนี่เฮาส์อ่ะอันนี้แล้วกัน แปะตรงนี้ yes yes อ่าเรียบร้อยเอา ไปไปติดกับตรงนี้ซะงั้น นี่มันไทนี่เหรอ <laughs> โตนแล้วกัน นั่นมันคืออะไรวะเนี่ย อย่าพังแล้วพังแล้ว มันติดเกินไปเราแปะไว้ไกลๆตรงนี้แล้วกัน เอาไม่ก็อันเดิมดีกว่า เอาอันใหม่เอ้าอะไรของมันวะ โอเคช่างมันเถอะ เอ้ยโอ้ เพิ่ง เพิ่งเอาออกมาเสร็จแป้งเอ้ยจะมาระเบิดทิ้งแล้ว เออ อืม part แรก ที่อยู่ แล้วกันตั้งชื่อคลิปที่อยู่ นี่ใบไม้เอาไป อ่าเฮ้ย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  เอาทางเข้าแม่งเสือกอยู่ด้านนี้อีก โอ้ให้ตาย ไม่เป็นไร ขอให้มีบ้านก็พอละ อ่าเรียบร้อย ชั้นสองขึ้นไงวะขึ้นนี้เหรอ ขึ้นนี้จริงดิ เออลำบากแค่ เออ เอานี่มันอะไร ระเบียง ระเบียงโคตรแคบ อ้าว โละโละ แค่นี้น่าจะถูกแล้ว เฮ้ย ไม่ถูก ไม่ถูก ถ้าให้เดานะ ต้องกลับด้าน ต้องกลับด้าน เอ้า ฮึบ ฮึบ อ่ะ แล้วก็ขึ้น แปะตรงนี้ อ่า โอเค เรียบร้อย บ้านอะไรวะเนี่ย อันนี้ข้างบ้านแน่เลย เออ เข้าทางนี้ก็ได้ วิ่งมานี่ เข้านี่ อ่ะ บ้านเสร็จแล้ว อันนี้เต่า เต่าเป็นไรอีก ไม่ใช่เต่าด้วยแม่งคือ dispenser dropper dropper กับ dispenser dropper ไม่อยู่ข้างบน อะไรก็แปะไว้ตามที่มันแปะแล้วกัน ปึ๊บ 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 อ่า อย่างนี้ละมั้ง น่าจะเป็นตัวดูดควันนะ เอ้า ต้องแปะด้านนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย ได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเวลาในบ้าน โธ่เอ้ย อ่ะ มีอะไรบ้างอะ เฮ้ย มีอีกชั้นเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ อ่า น่าจะประมาณนี้นะสำหรับบ้าน เอาเป็นว่า part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ part นี้น่าจะได้ลงไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์ ที่จะถึงนี้นะ อันนี้อัดวันพฤหัส ก็ ยังไม่รู้เหมือนกัน part หน้ามาเมื่อไหร่ก็ ไม่ไม่เว้นหนึ่งวันก็เว้นสองวัน โอเคเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะ ให้รู้ไว้ก่อนว่าไม่เว้นหนึ่งวันก็เว้นสองวันนะ แต่จะไม่ได้ลงคลิปทุกวันเพราะไม่ว่าง <laughs> ไม่ไม่ไม่ว่างขนาดนั้น โอเค part นี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้